หลายตัวอยู่นะครับ โอ้ ข้างนี้ก็มี นี่ ครับสวัสดีท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้พากันมาครับนี่เลย วันที่ใช้นะครับสามเซนโอเคครับตอนนี้ก็วางเสร็จเรียบร้อยแล้วไป เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะได้ปลาหรือเปล่าไปครับผม เราจะไปลุยกันเลย ไป โอ้ย เหยียบเลยเนี่ยดู โอ้โห <laughs> มาแล้วครับเนี่ยด้วย เต็มเลย เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูกันครับ แม่ ชัดเจนเลยแม่ เนี่ยดูเว้ยเหยียบเลย นะ ปลดปลากันก่อน ทำติดขนาดนี้รู้สึกจะปลดไม่ไหวนะครับ <laughs> เยอะจัด นี่ อ่า นี่ครับให้ดูกันก่อนเลย นี่ โอเค มาดูกันเลย
อุ้ยนี่มันติด เยอะมากค่ะ
อะไรตรงนี้มันอ่ะ นี่เลยครับ นี่ติดมาสักพักแล้วมามาดูกัน โอ้โห นี่เลย เบลอเธอเลยครับนี่ <laughs> จับเลยครับมา ดูดูสายดูขนาดนี่ สวยงามครับ มาแล้ว อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยติดเพียบเลย
เอาเนี่ยเดี๋ยวลงไปแล้วเอาไม้ไหลตี
อืม โอ้
มันวิ่งออกมา
เดี๋ยวนะครับ มามาดูตัวใหญ่ๆที่เห็นกันก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะหลุดซะก่อน ติดติด เดี๋ยวหลุดนะครับโอ้เสียดายเลยนี่ นี่นี่นี่ดูกัน <laughs> โอ้โห สุดยอดอีกแล้วอะไรอ่ะ <laughs> นี่เลย เอาเรื่องนะครับ นี่อ่ะ ดู สองตัวแล้วนะครับนี่อ่ะ โอ้ย นี่อ่ะ <laughs> สุดยอดเลยนะครับมาละ นี่อ่ะ สองแต้ม โอ้โหเดี๋ยวเราไปไล่ปลาจากข้างใน ครับ ไปชมกันใหม่ครับผมไป ลอยครับ มา จะได้ เพิ่มเติมหรือเปล่าเดี๋ยวดูกันอุ้ยติดเชือก ปลดปลาก่อนนี่
เฮ้ยพี่เขาว่าฝางนี่ก็มีตัวนะ
กาลซีครับ
ฝางล่องหลิบเนี่ย ฝางล่องเรือเนี่ย แต่เรือจะมา
<laughs> โอ้ติดยังไงเนี่ยโอเค เรียบร้อยนี่กาลซี สวยงามครับ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งเดี๋ยวไงก็มากู้กันว่า จะมีติดเพิ่มเติมหรือเปล่าไปครับผม นี่นะครับนูน ติดขาวเลย โอ้โห นู่นเลย ตะวันตกดินพอดีเลยครับผม จะไปดูตอนมืดครับจะได้เพิ่มเติมหรือเปล่า ช่วงนี้น้ำกำลังลงนะครับ มาดูครับ ครั้งนี้จะได้มากน้อยเท่าไหร่เดี๋ยวไปลุ้นกันอีกทีครับผม นี่เลยหัวอ้วน ตัวแรกมาแล้ว มาเดี๋ยวเก็บกันก่อนเดี๋ยวไปปลดด้านบนครับ โอ้โห ทางปลานะครับไส้สวยอยู่นี่ <laughs> นี่ขาวๆนี่ดูปลาอะไร ไปดูกันครับ เอ้าลุดเฉย <laughs> อ้าวยังอยู่แก นี่ ปลาแป้นอุ้ยไซส์ใหญ่อยู่ ไป เดินผ่านมาเมื่อกี้ก็เห็นขาวแล้วนะครับตีนอ้วน ช่วงหัวจะห่างนิด เก๋าติดได้ไงครับนี่ <laughs> มาแล้ว ทำไมอ้วนมันสั่นกระพือกัน ตรงไหนเอ่ยติดหลายตัว นู่นน่ะนู่นนู่นนู่น นี่อ่ะ เห็นแล้วครับนู่นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ นี่ไงนี่อยู่นี่ โอ้โหเป็นอีกแล้ว ใหญ่ไปเลยเลย มานู่นก็มีนะครับ ใส่เจอฝูงก็เลย นี่ อีกหลายตัว <laughs> แหม มีอีกไหม โอ้โห มีหลายตัวเลย ติดติดติด ก็ได้หลายตัวนะครับ นี่อ่ะ มาแล้วครับนี่ ชัดเจนเลยตัวนี้ <laughs> นี่ไง มาอีกแล้วมาอีกแล้ว อุ้ยหลุดให้มั้ง อ้าวยังอยู่ เนี่ย เฮ้ยปลาแป้นหลายตัวเลย นี่เกี้ย <laughs> มาเป็น ขาวเลย นี่ปลาแป้นล้วนๆครับ นี่ แต่นี่นะครับที่เห็นนี่ดู <laughs> นี่ พวงเลย นะ ร้อย ติดปู อุ้ยหลุด โอเคเดี๋ยว จะตามไปสรุปกันที่บ้านนะครับผม ปลดปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูผลงานกัน รอยเดียวนะครับก็ถือว่าคุ้มอยู่นี่นะครับสองตัว ปลานวลจันทร์นะครับนี่เลย <laughs> สายใหญ่นะครับนี่ ดูกันครับนี่เลย แล้วก็นี่ ปลาหลากหลายได้ทั้งปลาได้ทั้งปูนะครับ <laughs> นี่เลยครับปลาเก๋าก็มี นี่ถือว่า คุ้ม ได้อยู่นะครับ ใส่มือใหญ่ๆเลยวันนี้ โอเคครับถ้าทุกคนชอบยังไงก็ ฝากไลค์กดแชร์ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สุดยอดครับสวยงามนี่เลย จ้าบครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า